ไทยเราพลิกกลับมาชนะสิงคโปร์นาทีบาป 4-2 ครับ โดนนำไปก่อน 2-0 สุดช็อกนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าเขายิงคมมากๆครับ ทั้ง 2 ประตูนั้นสุดสวยสุดๆนะครับ ไทยของเราก็พยายามแต่ทำไม่ได้ครับ สุดท้ายท้ายสุดมาได้ประตูในช่วงของท้ายครึ่งแรกครับ ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้โห การเข้าทำนั้นสวยครับ การตอกส้นมาของสุพนัทให้กับโฟแบร์อนันต์ยอดสังวาลให้กับแพทริกกุตตาฟสันนะครับ ยิงเข้าไป และนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นครับ จนกระทั่งประตูตีเสมอ 2-2 นั้น มันก็มาสำเร็จจริงๆนะครับ คือประตูตีเสมอ 2-2 เนี่ยต้องยอมรับความพยายามจริงๆนะครับว่าโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ สุพนัทเหมือนตานั้นโขกเข้าไปอย่างสวยสดงดงามครับ แต่จากนั้นมาเนี่ยไทยของเราก็มีโอกาสได้ลุ้นนะแหมแต่ว่า VAR วันนี้ครับโอ้โหทำหน้าที่ทำงานมันมีการเช็คบ่อยมากครับ คือลูก 3-2 มาแต่ว่าก็บอกว่าไทยของเรานั้นไปทำฟาวล์ผู้รักษาประตูของสิงคโปร์ก่อนครับ จนกระทั่งในช่วงนาทีบาปมาสำเร็จครับ ผมเชื่อว่าจังหวะนี้ลุ้นกันทั้งประเทศแน่ๆครับ จังหวะที่พิรดลฉ่ำรัศมีนั้นโอ้โหยิงเข้าไปลูกนี้จากวรชิตนะจ่ายมาแล้วก็โอ้โห VR มันเช็คแบบนึกว่าพรีเมียร์ลีกเลยครับ แล้วก็ยิงเข้าไป แล้วก็โอ้โหสิงคโปร์มีโอกาสได้ประตูตีเสมอครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดครับก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับนักเตะจากการท่าเรือยิงเข้าไปในที่สุดไทยของเราชนะ 4-2 ชนะ 3 นัดรวดเข้ารอบเป็นที่สำเร็จครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ